คือเราตั้งใจตั้งราคานั้นครับแต่ว่าถ้าเขารู้หรือเขามีเซนส์เหมือนกันเนี่ยเขาต่อรองมาผมก็ปล่อยครับ
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องถึง33 ล้านหรอกครับ เรานอนหลับก็ตื่นขึ้นมาครับเราจะเห็นว่าห้องอ่ะมันเปลี่ยนสภาพไปแล้วก็จะมีหลุมอ่ะหลุมขนาดใหญ่อยู่ข้างๆห้องติดกับผนังแต่ในบางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันมีบางอย่างโผล่มาด้วยตัวผมเนี่ยธุรกิจอะบอกตามตรงครับคือผมอะล้มอยู่ล้มละลายอยู่
โลกโซเชียลฮือฮาหลังจากหนุ่มโพสต์ประกาศขายบ้านในราคา 33 ล้านบาท อวดอ้างว่าเป็นบ้านที่มีพลังงานวิเศษสามารถมองเห็นอนาคตได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เป็นอย่างนี้ครับคือตอนเนี้ยคือบ้านอะขายจริงเพียงแต่ว่าผมอะกำลังคุยกับเอาจริงคุยกับแม่กับญาติอยู่ครับว่าเราจะให้ข่าวตรงนี้ไปไหมกำลังดูข้อดีข้อเสียครับ
อ
ออกไปือ่ะเพราะเอาจริงคือเราตั้งใจขายจริงครับแต่ว่า
ม
คือต้องบอกก่อนนะไอ้เรื่องที่ผมเขียนไปอ่ะนั่นคืออันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
อือฮึๆ
ผมก็เลยกำลังดูอยู่ว่ามันจะยังไงเพราะว่าก็อยากหาเจ้าของจริงๆที่เขาอาจจะรู้จริงๆหรือมีเซนส์ซื้อบ้านหลังนี้ไปประมาณเนี้ย
อืมแต่เราตั้งเป้าถึง
ครับ
33 ล้านเลยเหรอคะพี่
คือเราตั้งใจตั้งราคานั้นครับแต่ว่าเอาตรงคือที่ผมเขียนว่ามันต่อรองได้ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่คิดว่าเขาถ้าเขารู้หรือเขามีเซนส์เหมือนกันเนี่ยเขาต่อรองมาผมก็ปล่อยครับ
อืม
ไม่จำเป็นต้องถึง33 ล้านหรอกครับสมมติว่าเขาอันนี้คือแบบเปิดตามตรงนะถ้าเกิดมีคนแบบสมมติว่ามีความรู้หรือว่ามีเซนส์เหมือนผมจริงๆแล้วเขารู้อย่างเงี้ยถ้าต่อผมมาเสนอทั้ง10 ล้านหรือต่ำกว่านั้นผมก็ขายครับแต่ว่ามันอยู่ที่คุยกันอ่ะมันเข้าใจกันไหมอะไรเงี้ยมีหลุมดำที่เกิดที่ผนังอ่ะ อันเนี้ยเกิดเหตุการณ์ช่วงประมาณปีตอนที่น้ำท่วมอะครับ
ค่ะ
ช่วงปีน้ำท่วมแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือทุกๆเวลาที่แบบว่าเรานอนหลับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมคนเดียวหรือเปล่านะมีเซนส์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเรานอนหลับก็ตื่นขึ้นมาครับเราจะเห็นว่าห้องอ่ะมันเปลี่ยนสภาพไป
อือฮึ อืม
แบบจริงๆครับแล้วก็จะมีหลุมอ่ะหลุมขนาดใหญ่อยู่ข้างๆห้องติดกับผนัง
อืม
นั่นแหละซึ่งเหตุการณ์อะไรเนี้ยเคยเกิดมาประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ
อืมเหมือนเราไปอยู่ที่อื่นใช่ไหมแต่ทั้งๆที่เราอยู่ที่เดิม
แต่ว่าเราไม่ ใช่ ใช่แต่ใช่อยู่ที่เดิมแต่ว่าเราไม่สามารถควบคุมมันได้แล้วก็ อาจจะมีบางเรื่องที่ผมไม่ได้โพสต์ลงไปเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันที่ผมไม่อยากจะใช้ข้อผีเพราะว่าผมมองว่ามันมีคนตายใช่ไหมครับ
อืม
แต่ในบางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันมีบางอย่างโผล่มาด้วยอะไรเงี้ยอันนี้เราคุยตรงๆนะไม่ได้มีหลอกอะไรครับ
ค่ะๆเออ
ไม่รู้ผมหลอนมาเองหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่ามันเลียวแล้วมันจริงอะไรเงี้ย
ล่าสุดทีมข่าวของเรานะคะได้ข้อมูลมาจากผู้เสียหายค่ะบอกว่าคนที่โพสต์ประกาศขายบ้านเนี่ยมีการไปโกงกล่องสุ่มนะคะแล้วก็มีผู้เสียหายกว่า100คนมูลค่าความเสียหายกว่า30ล้านบาทค่ะมีการตั้งข้อสงสัยนะคะว่าถ้าหากขายบ้านหลังนี้ในราคา33ล้านบาทได้แล้วจะนำเงินไปให้ผู้เสียหายหรือไม่ ประเด็นนี้ค่ะเราได้พูดคุยกับคนที่เป็นคนโพสต์ขายบ้านนะคะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องจริงค่ะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงถ้าหากว่าเขาสามารถขายบ้านหลังนี้ได้เขาก็จะนำเงินไปคืนผู้เสียหายค่ะ
บอกตามตรงครับคือผมล้มอยู่ล้มละลายอยู่ เอาตรงเลยผมทำสุดแล้วมันล้มละลายครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนเราทำเงินได้เยอะมากๆแล้วเราล้มมาคราวเนี้ยอันนี้ก็คุยเปิดนะไหนๆสำนักข่าวก็ถามผมแล้วเผื่ออนาคตมีปัญหาอะไรกันผมไม่พูดความจริงไปเลย
อือฮึ ค่ะ
นะครับผมก็มีลูกค้าเยอะเป็นหลายร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลูกค้าที่หลายร้อยคนที่อยู่กับเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็คือรู้ว่าผมล้มอะครับแต่ว่ามีลูกค้าใหม่บางกลุ่มก็คือเข้ามาแต่ว่าไม่เชื่อใจและคิดว่าผมโกงอะไรเงี้ย เขาเลยสั่งมาฟ้องมามันก็เลยมีลูกค้ามาสองกลุ่มครับคือกลุ่มที่เชื่อใจกับกลุ่มที่แบบคิดว่าผมโกงอะไรเงี้ยผมก็แสดงความสุขใจว่าณเวลาที่ผ่านมา1
อืม อืม ค่ะ
ปีเนี่ยผมพยายามขายทุกอย่างที่ผมมีอยู่แล้วแม้กระทั่งขายบ้านหลังนี้ไปซึ่งเป็นชื่อของป้าอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คือขายออกไปนะเพื่อเอาเงินตรงนี้มาคืนกับคนที่แบบว่าคิดว่าผมโกงด้วยถ้าเกิดไม่เงินมาอันนี้ผมก็มีโอกาสแบบต้องไปอยู่เรือนจำเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าศาลให้เป็นการชำระหนี้กันอะไรเงี้ยครับผมเองก็มีเวลาน้อยไงก็ต้องรีบขายบ้านหลังนี้ไปแต่พอเราจะขายใช่ไหมครับก็อย่างที่บอกคือพอจะขายปุ๊บเราคิดถึงเรื่องนี้ได้ไงครับอยู่ดีมีราคานี้มันแบบเพิ่มมาในหัวเลย
อืมๆ อืม
ผมเลยคิดว่าเอาตามนี้ละกันผมไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรแต่ถ้าเกิดคนซื้อมาก็ต่อมา อันนี้คือความเป็นจริงนะตอนนี้เลยครับที่ผมทำตอนอยู่
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็มีทีมงานของเจ้าของบ้านนะคะมาดึงป้ายที่ประกาศขายบ้านพร้อมที่ดินออกแล้วค่ะ
เขาไม่ขายแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมบ้านนี้มีวะ
เขาขาย33 ล้านนะพี่เห็นในโซเชียลปะ
ฮะ
ฮะเลยใช่ปะ พี่รู้จักเจ้าของบ้านเหรอ
ไม่รู้เขาให้มาให้ผมมาเอาออก
อ๋อคือพี่แค่แบบรู้จักเขาแค่นี้
ใช่
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ